โดยในปัจจุบันนี้เพิ่นก็ได้มีการทดสอบค้นทรงสินค้าจากสถานีมาบตะพุธจังหวัดดายองประเทศไทยไปยังสถานีท่านาแรงนะครดองเวียงจันทร์อปอปอลาวซึ่งเพิ่นก็ได้มีการทดสอบเป็นทีเฮียบหอยแล้วซึ่งรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องนี้จะเป็นแนวใดเฮามาฟังนํากันเลยโดยผูประกอบการ ขนส่งภาคเอกชนจังหวัดดายองจับมือกับการดดไฟแห่งประเทศไทยเปิดขบวนดดไฟทดลองขนส่งสินค้าคอนเทนเนอร์ด้วยดาบบลางเส้นทางมาบตะพุดจังหวัดดายองไปยังสถานีท่าน,น้าแรงสอปปอลาวโดยในวันที่สิบหาเดือนพาจิกปี2 0 0พันเอในเวลาเก้าโมง0ูน ที่สถานีรถไฟมาบตาพุธอำเภอเมืองจังหวัดดายองไล่ปล่อยขบวนรถไฟทดลองขนส่งสินคา้าประเภทเม็ดพลาสติกด้วยระบบดดร่างรถไฟเส้นทางจากสถานีมาบตาพุธจังหวัดดายองไปถึงสถานีทานาแรงสปปลาวเป็นขบวนปฐะทมามเดิกการเปิดขบวนรถพิเศษ เพื่อทดลองเดินขบวนขนส่งสินค้าจากสถานีมาบตะพุดไปถึงสถานีท่านาแรงในครั้งนี้จะใช้ระยะทางเจ็ยแปกิโลเมตรใส่เวลาในการเดินทางแมนซิบหาส่วโมงแมนสวยในการดดต้นทึนในการขนส่งไล่ยหลายและการขนส่งทางล่างนี้ ใช้เวลาเพียงเคิงวันเท่านั้นซึ่งวกว่าทางถนนปกติสองถึงสมวันและไวกว่าทางทะเลถึงหาถึงเจ็ดวันและยังสวยโลดการแพร่ระบาดของโควิดสิและยังสวยลดมลพิษและอุบัติเหตุทางถนนอีกด้วยอย่างใดก็าตามทางบอดิซัตมีแผนที่จะค้นส่งสินคา้าทางล่าง ขายายต่อไปอยังประเทศจีนอีกด้วยจากโครงการรถไฟล่าจีนจากสอปป,อปอเล่าเสื่อมต่อจากนครดวงเวียงจันทร์ถึงคุนหมิงสอปปอจีนจึงนับถือว่าเป็นโอกาสของจังหวัดไดยองซึ่งเป็นพื้นที่ของ EEC ในการพัฒนาดับบลางเพื่อให้เสื่อมต่อไปถึงประเทศจีนได้ โดยขบวนขนส่งสินค้าประเภทหมากไม้อาหารทะเลจากภาคตะเวนออกรวมทั้งเตรียมแผนที่จะเปิดขบวนท่องเที่ยวลหว่างจังหวัดดายองเลา่าและจีนอีกด้วยโดยการทดลองขนส่งสินค้าในครั้งนี้จัดขึ้นโดยบริษัทเก้าจะเดินขนส่งของไทยห่วมกับภาคส่วนรถไฟของไทย เพื่อศึกษาโอกาสหายภาคประกอบการในประเทศได้หับหู้ความสำคัญของการขนส่งทางล่างสู่ซอปปอลและซอปจีนในอนาคตอันนี้ก็เป็นเรื่องล่าข่าวสารทั้งหมดเกี่ยวกับเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ว่าเพื่อนนินทดสอบขนส่งสินค้าระหว่างจังหวัดไดยองมายังสถานีทาหน้าแรงนครดวงเวียงจนันทซอปปอล อันนี้ก็เป็นเรื่องเล่าข่าวสารทั้งหมดเกี่ยวกับคลิปนี้ใครที่มีคำคิดคำเห็นแนวใดก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้เลยสำหรับคลิปนี้ขอยก็มาเพียงเท่านี้ขอขอบใจหมดทุกคนด้วที่เขามาเบิงแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหนะ้า